ด้วยนะครับ สักครู่ติดตามฮะ
อันนี้ก็เป็น เอาละครับวันนี้มีวาระพิเศษนะครับของคอลลาเจนกระป๋องทองของคนไทยนะครับคุณบีหลายคนบอกอยากกินมากเลยคอลลาเจนกระป๋องทองคอลลาเจนของอามาโดครับแต่เห็นราคาทีไรนะ 2,990 บ้าง 2,590 บ้างตอนสิ้นปีต้นปีปีใหม่ใช่ไหมแล้วก็เคยถูกสุดคือ 1,990 หลายคนบอกโอ้จะจ่ายเงิน 1,990 ทั้งทีเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะครับวันนี้บอกเลยครับหยิบมือถือไว้ดีๆมีเซอร์ไพรส์ 1,000 สายเดี๋ยวมีส่วนลดให้เลยนะฮะคือวันนี้ใครที่แบบว่าใกล้หมดหรือยังไม่เคยทานนะครับต้องเปิดใจแล้วหยิบมือถือไว้ก่อนเลยเพราะจะได้กินคอลลาเจนของอามาโดในราคาที่พิเศษจริงๆนะครับแต่ก่อนอื่นขอชงอีกสักครั้งครับเพราะว่าคอลลาเจนของอามาโดต้องชงให้ดูทุก on air นะครับเพราะของเราเนี่ยชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับไขมัน 0% fat ด้วยนะครับพี่บีพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะคนไทยพร้อมนะฮะหยิบมือถือขึ้นมาพร้อมเพรียงกันทั้งประเทศนะครับวันนี้จาก4กระป๋องเล็ก up size เป็น4กระป๋องใหญ่จ่าย 1,990 นะครับแต่วันนี้บอกแล้วว่าเป็นวาระพิเศษครับลดเพิ่มทันทีอีก400 บาทเหลือแค่
โอ้
1,590 บาทเอาไปเลยครับ4กระป๋องใหญ่ครับ600,000 มิลลิกรัมพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่1451 หรือ LINE @Amado นะฮะวันนี้บอกก่อนเลยว่าราคา 1,590 บาทจะได้คอลลาเจนกระป๋องทองเนี่ยถึง4กระป๋องใหญ่ 600,000 มิลลิกรัมนะครับจ่ายแค่ 1,590 บาทพี่บีรีบโทรมาก่อนเลยที่1451 หรือ LINE @Amado นะฮะช่วงสุดท้ายหลายคนบอกว่ายังงงอยู่ทำไมต้องซื้อลด400แล้วมันคุ้มค่ากว่ายังไงถ้าเกิดว่าเป็นโปรปกติคือ4กระป๋องใหญ่ 1,990 บาทเนี่ยมันจะตกกระป๋องละ497บาท50สตางค์แต่วันนี้ครับ 1,590 ตั้งหารด้วย4นะครับมันจะเหลือกระป๋องละ397บาท50สตางค์แต่ส่งฟรีด้วยได้กระป๋องใหญ่ด้วยนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่1451 หรือ LINE @Amado หลายคนบอกว่าอยากจะซื้อไม่เคยเห็นราคานี้เลยแต่ไม่สะดวกจริงๆตอนนี้ยุ่งอยู่ทำไงครับพี่บีครับ
ไม่ต้องโอนเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะโทรหากันแล้วแจ้งแค่3อย่างเท่านั้นค่ะชื่อที่อยู่และเบอร์โทรแค่นั้นเองเดี๋ยว4กระป๋องนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินหน้าบ้านค่ะ
นี่คือการย้ำโปรครั้งสุดท้ายนะครับคอลลาเจนกระป๋องทองของอามาโดนะครับวันนี้4กระป๋องใหญ่ 600,000 มิลลิกรัมไม่ใช่ 1,990 นะครับจ่ายเพียง 1,590 บอกเบอร์รอบสุดท้ายครับรีบตัดสินใจแล้วหยิบมือถือโทรมาตอนนี้เลยครับที่1451 หรือ LINE @Amado นะครับ
รีบโทรเลยค่ะ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 ธันวาคม 2516
Card X เราเป็นได้อีกเยอะ
ฮะเป็นอะไรนะน้อง
เป็นสินเชื่อที่ไม่มองข้ามฝัน อนุมัติง่าย
ทุกสิ่งที่เธอฝันเป็นจริงได้ทั้งนั้น
เป็นบัตรเครดิตผ่อนฝัน 0%
เป็นได้ทุกอย่างที่เธอต้องการเธอ
เป็นบัตรกดเงินสดได้ทุนตามฝันทันเวลา
เธอเป็นได้อีกเยอะ
Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล
สิงหาคมนี้พบละครใหม่ที่ช่อง 3 สืบความจริงของโรคร้าย
ผมอยากให้เรื่องนี้จบเร็วที่สุด เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนตายอีกมากเท่าไหร่
หรือว่าจะเกิดโรคระบาดจริงๆวะ
เขาเป็นฮีโร่นะแก มึงตายซะ
สืบลับหมอระบาด เมื่อรักพังเกมรักจึงเริ่มขึ้น
ลูกสาวที่แสนดีบริสุทธิ์ของคุณกำลังแอบคบชู้กับสามีฉันจนตั้งท้อง
ที่คุณคงคิดมาตลอดว่าคุณดีกว่าผม
ทุกคนด้อยกว่าต่ำต้อยกว่า
เกมรักทรยศห้ามพลาดละครใหม่เดือนสิงหาคมนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ฉันเห็นกับตาว่าเต็กเทียนแทบจะอุ้มยายเหมยขึ้นห้อง ยายนาทีลินกับเต็กเทียนอะเล่นชู้กัน
น้องเมยกำลังจะเลิกกับสามีงั้นละ
พวกนี้ก็เลยแห่มาหาน้องเมยกันใหญ่เลยครับ
ยังไงผมฝากนี่ให้น้องเมยหน่อยนะครับ
ถ้าคุณอยากให้มีอะไรรออยู่ข้างหน้าเนี่ย มันไม่ยากเลยนะคุณเมย
อกเกือบหักแอบรักคุณสามี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18 นาฬิกาดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
โปรจัดหนักรับวันแม่ที่โลตัส 3 วันเท่านั้น รับส่วนลดสูงสุด 280 บาท ถึง 14 สิงหาคมนี้ ซุปไก่สกัดลังนกลดสูงสุด 25%เครื่องใช้ไฟฟ้า รับคูปองส่วนลดสูงสุด 2,200 บาท ถึง 16 สิงหาคมนี้ช็อปเลยที่โลตัส
สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition สบู่เบนเน็ต C&E ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้น อยากเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน Swensen's Toasty Sundae
คดีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นไอทีวีอะค่ะ มันจะมีคณะกรรมการชุดแรกเลยที่กกตตั้งขึ้นมา ปมรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัคร แล้วมีคดีอาญานะอันเนี้ยโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี ล่าสุดคณะกรรมการไต่สวนชงกกตใหญ่ยกคำร้องค่ะ เรื่องนี้เปิดเผยโดยประธานกกตเองเลยนะคะ คุณอิทธิพรบุญประคอง